สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อนะคะ คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนคะนี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์ใหม่ในบทเรียน และความหมายของคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนบทที่สาม เรื่องป่านี้มีคุณ เรียนเรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์ใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของเนื้อเรื่องป่านี้มีคุณว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะไปเรียนครูมีเกมสนุกๆมาให้เล่นค่ะ ซึ่งเป็นเกมจากช่อง V Game Kids เช่นเดียวกัน เราไปทายชื่อสัตว์จากภาพในเกมกันดีกว่านะคะ มันจะเชื่อมโยงกันว่า สัตว์ในภาพนี้มีบ้างไหมเอ่ยที่อยู่ในบทเรียน ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับผมภาพนี้คือชื่อของสัตว์อะไรเอ่ย ให้เวลาคิดสิบวินาทีนะครับ พร้อมแล้วจับเวลาหมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือปวก ข้อที่สองนะครับเฉลยข้อที่สองก็คือปลารากกล้วย ข้อที่สามหมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือนกกางเขน ข้อที่สี่เฉลยข้อที่สี่นะครับคำตอบก็คือนกเขาไฟ ข้อที่ห้านะครับหมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือมดคันไฟ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบกันถูกบ้างไหมคะ ทายชื่อสัตว์ที่เขาตั้งคำถามมาถูกกันบ้างหรือเปล่า ต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เนื้อเรื่องในบทเรียนที่สาม เรื่องป่านี้มีคุณ และก็ครูอยากให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีมาเปิดเนื้อเรื่องแล้วอ่านตามไปด้วยนะคะ เรามาเปิดกันในหน้า สามสิบ ค่ะ ซึ่งในเรื่องป่านี้มีคุณจะมีเนื้อเรื่องตั้งแต่หน้า สามสิบ จนถึงหน้า สามสิบแปด ค่ะ ไปกันค่ะ ไปอ่านหนังสือกัน แล้วให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ว่าในเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง ตัวละครแต่ละตัวได้ทำหน้าที่อย่างไรบ้าง ไปค่ะ ไปฟังกันเลย
บทที่สาม ป่านี้มีคุณ กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอาลีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวยสะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ และอื่นๆ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกกรูจุกกรู นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะเกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุกกรูจุกกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบ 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 กบน้อยในสระ กระโดดไปมาหาจับแมลง ที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบ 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 ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิ๊ด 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 มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จิ๊ด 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 ผึ้งร้องเพลงว่า หึง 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 ผึ้งน้อยบินมา เสาะหาเกสร ร่อนลงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึง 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 หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย วอย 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 ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยับระยิบ กระพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน วอย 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 เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเพลงดังสนั่น ไชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น
จบไปแล้วนะคะ ในเนื้อเรื่องบทที่สาม ป่านี้มีคุณ สนุกไหมคะนักเรียน เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือสัตว์น้อยใหญ่ ก็ย่อมมีคุณค่ากันทั้งนั้น นักเรียนคะ ช่วงนี้การบ้านนักเรียนเยอะใช่ไหมล่ะคะ ครูอ้อไม่ให้การบ้านนะคะวันนี้ แต่อยากให้นักเรียนไปสะสางงานของตัวเองให้ครบ ครูอ้อยังฝากอยู่นะคะ ในเรื่องของการอัดคลิปเสียงส่งเพื่อเก็บคะแนน ตอนนี้ครูอ้อให้นักเรียนอัดคลิปเสียงหรือคลิปวิดีโอในการอ่านคำศัพท์ ในบทเรียนบทที่สอง นั่นคือคลิปที่หนึ่ง ส่วนคลิปที่สองก็คือการอ่านคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนบทที่สาม ซึ่งมีแค่สิบเอ็ดคำ ส่งมาให้ครบทุกคนนะคะนักเรียนจะได้มีคะแนนกันค่ะ อย่าลืมส่งนะคะนักเรียน วันนี้พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย